เป็นไง
ทำไมผมหยิกอ่ะ
เอาลูกเชียร์ ใส่ผ้า ไหนดูเอาผ้าออกก่อนเอาผ้าออกก่อน
ตัวที่ดิ้นดิ้นอยู่ในธง
เอาออกเลยเอาเลยเอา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 ครับอ่า อ่า ดูดน้ำลายหน่อย อืม แอร์แอร์ โอ้ โอ้ โอ้ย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  ปุ้งปุ้งปุ้ง
เอ้ย
อ่ะ
โอเค ไปถ่ายรูปครับเชิญคุณพ่อนั่งนั้นนะคะ
ครับ
หน้าเหมือนใครอ่ะ
<laughs> ดูนะ
พ่อเดี๋ยวเชิญนั่งนะคะ เอาผ้าปิดปากออกนะคะ
ก็ เป็นไง แต่วงสิบสี่
ฮะ
มีนมไหม
อืมยัง
เจ็บปะ
อืมไม่รู้ตอนนี้ยังไม่รู้สึกเสียงหวานมาก
เออ โอ้ย เรียกว่า ครับ
อาจารย์สิริออนที่มาในโซนค่ะ อาจารย์สิริออนที่มาในโซนค่ะ
และนี่เป็นของที่นายอำเภอต้องใส่อย่างแน่นอน ใครจะรู้กับลูกศรจัดการคนที่ใส่เกราะเหล็กได้
เสียงหวาน
ผมไปอาบน้ำผมอาจจะหล่อก็ได้
เกราะ ลูกธนูของเขา
<laughs>
ทำการทดสอบนี้ นี่เป็นตัวแทนในอำเภอเขาใส่ชุดเกราะอกของแท้และก็เกราะอ่อนด้วยแข็งแรงกว่าเกราะสมัยโรบินฮูดเสียอีก
หนาวอะสิ หนาวอะสิ
เราจะทดสอบว่าพวกเขาสามารถเจาะทะลุเกราะได้หรือเปล่านะครับตอนนี้เพราะถ้าเป็นไปได้เนี่ยทางนายโรบินสามารถจัดการนายอำเภอนอตติงแฮมที่ใส่เกราะอ่อนและชุดเกราะก็อาจจะเป็นจริงก็ได้
หืม หนาวอะครับ
เดี๋ยวต้องดูกันละครับ
หนาวอะลูก
เอาละนะเตรียมนะครับ นายอำเภอมั่นใจ้และท้าทายอยู่เงียบๆเขาเชื่อมั่นในชุดเกราะไม่แสดงความกลัวยิงตามใจชอบโอ้โห
โอ ย โอ้ย
เอาละเข้าไปดูกันดีกว่า ฟังดูน่ากลัวมากเลยว่าไหมโอ้พระเจ้า โอ้
ลูกบ่นอะไรบ่นอะไร
บ่น บ่นจังเลยเนี่ย
เจอเจาะชุดเกราะด้วย ว้าวโอ้ดอกนี้ทะลุเข้าไปใต้ปอดเลยมั้งครับเนี่ยดูจากตรงนี้ แม้แต่ชุดเกราะก็ไม่อาจสู้กับมือธนูที่ช่ำชอง
คุณผู้ชายมาดูป้ายข้อมือก่อนนะคะแต่
ครับ
และตั้งใจจะจัดการศัตรูตัวฉกาจอย่างนายอำเภอให้จงได้
มือไว้ก่อนเนาะ ไหนคุณพ่อดูหน่อย
ถ้าคุณยิงธนูเก่งเนี่ยคุณก็เป็นคนที่อันตรายที่สุดคนหนึ่งเลยนะเนี่ย
น้องผู้ชายนะคะ
ครับ
เกิดเวลา
ใครเป็นคนยิงได้กันฮะ
เก้า
เก้า
ผม
โมง
เกิ
ชอบนี้
แปดโมงจุดหนึ่งสี่นะคะ
ผู้ทดลองทั้งหมดมีถูกจัดการในอำเภอชื่อว่าโคลนี่แกรน
ครับ <laughs>
ฉะนั้นเราตัดสินใจจบการทดลองด้วยการดื่มเหล้าที่ว่ากันว่าเป็นแบบเดียวกับโรบินฮูด คุณพ่อทักและกองโจรท่านทั้งหลายครับ
ขออนุญาต
ผมว่าเพื่อเป็นเกียรติแด่โรบินฮูดผมว่าเราควรจะดื่มเหล้าแบบเดียวกับโรบินและกองโจรของเขากันนะครับเอานี่เลย นี่คือเหล้านี้ นี่เป็นเหล้า สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับมันคือแอปเปิลมีทซึ่งหมักด้วยน้ำผึ้ง
โดนพี่พยาบาลแกล้งเลย
อันนี้นะครับ
เปล่าเขาช่วยเหลือตั้งหาก
อ่าแกล้งคนข้างหน้าน่ะ
ครับเราคิดว่า คุณสามารถจะแบกผมกลับบ้านได้
แล้วหนักเท่าไหร่ครับเนี่ย
เอาละถ้าดื่มเยอะขนาดนั้น
น้ำหนักเท่าห้องเด็กนะคะ
ช่างเนอร์เซอรี่นะคะ
ทีนี้ท่านทั้งหลาย
ไปช่างข้างบน
อ๋อช่างข้างบน
เอาพร้อมเรามาดื่มกันดีกว่านะครับขอบคุณมากเลยนะครับโรบินฮูดกับกองโจรของเขา
คุณพ่อเราถ่ายรูปเสร็จจะเปลี่ยนเสื้อผ้านะคะเดี๋ยวเนอร์เซอรี่มารับนะคะ
โรบินฮูด
ครับ
ดื่มดื่ม
โอ้ย
เป็นผู้ชายที่ไม่มีเหล้าให้แต่แอนเดียวนะโอ้โห ไม่ได้เลยเนี่ย มากยิ่งขึ้นไปอีก คุกใต้ดินสกปรกกับทางหนีที่ชาญฉลาดใช่แล้วสภาพความเป็นอยู่ที่ทำให้เกิดวีรบุรุษนอกกฎหมายแน่นอน
ลบเจ็ดร้อยนะ
และในอำเภอนอตติงแฮมมีอยู่จริง
ตัวอยู่ตรงนี้ก่อนนะคะ
แต่เรื่องเล่าดีๆทุกเรื่องต้องมีอย่างอื่นประกอบไปด้วยเช่นเรื่องรักใคร่นิดๆหน่อยๆแม่หญิงแมเรียนผู้มีเสน่ห์อันน่าหลงไหลไม่ปรากฏตัวในเพลงบทแรกๆแต่ว่าเธอได้กลายเป็นคนรักของโรบินฮูดในช่วงศตวรรษที่สิบห้าหลังจากนั้นก็บทบาทหลักในเรื่องมาตั้งแต่นั้นตำนานเล่าว่าเธอแต่งงานกับคนรักก็คือโรบินฮูดในโบสถ์นี้ครับเซนต์มารีออฟเอ็ดมินสโตน
ปน ฮัลโหล จำเสียงพ่อได้ไหม
โดยมีหลวงพ่อทักทำพิธีให้
หืม
เซนต์แมรี่ที่อยู่มาตั้งแต่ศตวรรษที่สิบสองยังคงให้บริการอยู่แต่น่าเศร้าที่คุณพ่อทักจากไปนานแล้วฉะนั้นผมคุยกับเขาไม่ได้แต่ผมสามารถมาพบกับบาทหลวงสมัยใหม่สาธุคุณอลิสแตร์ลิตเทิลวูดที่นี่ดูเหมือนโบสถ์เก่านะครับสาธุคุณใช่มันย้อนไปถึงประวัติศาสตร์สมัยที่มีโรบินฮูดเลยหรือเปล่าครับ
จำเสียงพ่อได้ไหม
ครับอาคารหลังนี้สร้างในปี หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปด
ฮัลโหล โอ้ โอ้ หน้าเหยเกมาก
คุณพ่อดูรูปนะคะคุณพ่อรูปอะไร โอ้โหโอ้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 
เป็นอะไร
โอ้โอ้โอ้ตายตายตายเลิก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  คุณพ่อเดี๋ยว
ครับ
จะไปเนอร์เซอรี่แล้วนะคะ
ครับ
เอาเลยเลยค่ะถ่ายเลยค่ะไม่เอาแฟลชนะคะ
ครับ
เอายังคะ เสร็จยังเอ่ย
ได้แล้วครับ
ได้แล้วนะคะไปค่ะคุณพ่อ
ครับครับ
ตาหน่อยแล้ว
ไม่รู้ create เอาพี่ แค่หนูเจ๊กแฟมหนูพี่จะเขียนไหม
เดี๋ยวพี่จะเปลี่ยนคอนเทนเนอร์วันนี้คุณปิ๊กขึ้นเรียนป่ะ
อยู่ที่เขาหยุดไปพักสมองไม่ต้องถามถึงเขา
ไม่พรุ่งนี้ค่ะ ใช่เขาพักหน่อยสงสารเขา
เขาพักสมองบ้าง อาจารย์อะไรรับหรือรับเอง
อาจารย์นภัสรับเอง เดี๋ยวนี้ลงตรงนี้แล้วกัน
น่าจะมี remark ให้ไง
ปกติมันก็มี remark อยู่หลายที่อยู่นะคะ
อืม
ตรงนี้แต่ไม่อยาก
อืม
remark ตรงนี้อ่ะมันไกลเกินเปล่าจะเอาเหรอ
ไม่รู้แล้วแต่พี่
ปกติเราก็ลงตรงเนี้ย
อ่ะ เหลือเพจคนเดียวแล้ว
ลูกชายลูกชายอ่ะดูสิเห็นไหมน้ำลายเล่นน้ำลาย
เล่นน้ำลาย
อ่าเนอร์เซอรี่ชั้นหกค่ะ
ครับ เนสซอรี่ชั้นหก
พี่ส่ง typing แล้วเนาะ
โอเค ส่งแล้วคุณพ่อยังมีเสียงคะ
จ้ะ
เออไม่เป็นไรต่อไปได้เลย
ห้องอะไร หกศูนย์หนึ่งหกคุณพ่อรอที่ห้องหกศูนย์หนึ่งหกสักครึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วค่อยเดินมาดูที่หน้ากระจกลองเช็คดู
อันนี้เดี๋ยวขึ้นไปก็ชั่งน้ำหนักเลยหรือเปล่าครับ
ค่ะใช่ค่ะตามกระบวนการเนาะ
ตามกระบวนการ
ถามว่าไงจ๊ะ มันหกค่ะ
ครับ